สวัสดีนะครับ สวัสดีกับวันร้อนๆด้วยพี่ชัย
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับเจออีกแล้วนะครับพี่ตัน
ไหน เจอกันอีกแล้ว ช่วงนี้
ชั่วโมงนี้ร้อนมากเลยพี่ตันโอ้โห
ร้อนมากตับแลบ <laughs> ก็ร้อนๆแบบนี้ต้องหาเครื่องดึง
ดึงน้ำครับผม
น้ำเข้านาเนาะเพราะตอนนี้แรงมากเลยนะท่านผู้ชมรอฝนก็
นะครับเนาะครับ ครับผม
ไม่ตกสักทีอะร้องบุบบุบบุบแต่ก็ไม่มาแต่วันนี้ก็พามาดูที่ร้านพี่ชัยเนาะหรือว่าทวีชัยเจริญยนต์อยู่ตรงไหนนะพี่
ครับ ก็ อยู่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับหรือจับ GPS มาที่ร้านได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ GPS พามาเลยนะครับ
โทรเหรอพี่
เบอร์โทร 0947039341 นะครับ
ตามนั้นนะครับ
ครับไปพี่ชัยจะพาไปดูเครื่องสวยๆด้านใน
เอาของสวยก่อนเลย
เอาของสวยก่อนเลย
เอาสตาร์ทไม่ได้
สตาร์ทไม่ได้ไม่มีคนอยู่เลยแต่พี่ชัยการันตีว่านิ่มทุกตัวเลยนะครับพี่ตันตัวนี้เครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับพี่ตันเครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อเลยนะครับตัวนี้ได้สตาร์ทนะครับ140
ทันเดอร์
Thunder นะครับ ดูด้านนี้นะครับพี่ตัน
มาแบบไม่ล้างเลย
หลังไม่ทันชั่วโมงนี้ <laughs> ตัวนี้ผิวสวยๆเลยนะครับพี่ตันเดิมๆนะครับ
อ๋อสภาพนี้ไม่ต้องล้างละ
ตัวนี้ ครับตัวนี้อยู่ที่ 37,000 บาทนะครับพี่ตัน
37,000
ครับ 37,000 ตัวนี้ก็ Thunder นะครับเครื่องสวยๆนะครับ
ทันเดอร์
ครับได้สตาร์ท
ตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดเหมือนกัน
ครับผมเครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับตัวนี้ก็ 37,000 นะครับ
ราคาเท่ากันเลย
เท่ากันเลยนะครับแต่ถ้ามาติดตามนะในช่องของพี่สันคนโคกรถไถทองคำพี่ชายจัดโปรให้ เหลืออยู่ที่ 36,000 ลดได้เป็นพันเลย <laughs> อ้าว
โอ้ยเยอะเลย เฮ้ยอาทิตย์ไดเล็ก
ไอตัวนี้ยังอยู่พี่สันไอที่เรารีวิวกันที่ว่าเดินหอบเดินหอบอะครับ
อ๋อตัวนิ่มๆตอนนั้นนะอ๋อ
เครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับ
ตัวนี้ยังอยู่เท่าไหร่นะพี่
ตัวนี้อยู่ที่ 27,000 ครับ
27,000 ไดเล็กถ้าอย่างระบบธรรมดาเหรอพี่
ครับ ถ้าธรรมดาตัวนี้ RT 100นะครับตัวนี้อยู่ที่ 26,000 ครับ
26,000
เครื่องเดิมๆนะครับยังไม่เคยได้เปิดได้รื้อเลยนะครับพี่สัน
เครื่องเดิมเหมือนกัน
ครับตัวนี้จะเป็น RT 120 นะครับ
120ธรรมดา
ตัวนี้ RT 120 ธรรมดาในนิ่มเลยนะครับพี่สันนะครับเครื่องสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 27,000 บาทนะครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็
ตัวนี้ จะเป็นยันมา105 YM กองทองนะครับ สภาพเดิมๆนะครับในนิ่มๆนะครับ
105 YM
ครับสภาพเดิมๆเลยนะครับเห็นสภาพแบบนี้แต่ในนิ่มเลยนะครับพี่สันตัวนี้อยู่ที่ 25,000 กันแล้วกัน
25,000 105 YM กองทองนะครับ
ครับผม ครับผมตัวนี้จะเป็น ET 80 บิวเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูก 13,000 นะครับมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
เยอะมาก
เดี๋ยวพี่ชัยจะบอกรวมเลยดีกว่าเนาะพี่สันเนาะมันจิ้มทีละตัวไม่ได้นะครับเนาะอย่างกับ ET 95เนี่ยครับเนาะ ตัวละ 14,000 บาทนะครับ ET 80 เดิมๆนะครับตัวละ 10,000 บาท ET 110 ตัวนูนไม่นูนพี่ชัยฟังเสียงอย่างเดียวตัวนูนไม่นูนตัวละ 16,000 ทั้งหมดเลยนะครับ
110นูนไม่โดนก็
ครับ
ราคาเดียว
อย่างตัวนูนเนี่ยพี่เนี่ย
นูน
ตัวนูนเนี่ยครับสภาพสวยๆนะครับพี่ชัยตีรวมเลยตัวละ 16,000 ทุกตัวเลยนะครับ
โอ้สวยมาก
FC มาติดเลือกชมได้เลยนะครับ ตัวนู้นจะเป็นยันมา105 LM
105 L
นะครับตัวนั้นอยู่ที่ 25,000 นะครับ
25,000
มาพร้อมกับสีเขียวหัวเป็ดเลย
ครับผม
นะครับ
รู้สึกว่า <coughs> เครื่อง พอมี เยอะมากคูโบต้ามาเลือกเอาดีกว่า
ครับมาเลือกเอาได้เลยนะครับ
เอาได้เลย
ครับโครงก็ตัวละ 8,000 9,000 10,000 มาได้เลยนะครับ
อันนี้กำลังมาเนี่ยเหรอพี่อันนี้
แล้วพี่ชัยจัดส่งทั้งวันเลยนะครับ FC
เขาเอาแล้วเหรอเนี่ย
จัดเรียบร้อยเลยครับวันนี้จัดส่งทั้งวันเลยนะครับ
อ๋อ วันนี้รอส่ง
ครับผมมาดูด้านนี้ครับพี่สันเดี๋ยวพามาดู ครับ โครงราคา 5,000 6,000 ยังมีอยู่นะครับพี่สัน 5,000 6,000 มาเลือกได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นผานครับ ผานของ LCS นะครับของ45แรงนะครับพี่ชัยจัดให้เลยนะครับ 20,000 บาท
20,000 บาท
ผานนี่ 20,000 บาทนะครับ
เอา
ตัวนี้จะเป็น โรตารี่ของ60แรงนะครับ 11แถวนะพี่สันดูเนี่ย
ครับ RX 220 220
ตัวนี้จะเป็น11แถวนะครับ สวยๆเลยนะของคูปต้าเนี่ยพี่ชัยให้ 30,000ครับ
ครับ 30,000 บาท
30,000 บาทแต่ถ้าติดตามในช่องของพี่สันนะพี่ชัยลดให้เหลือ 29,000 ลดให้1,000น้ำใจน้ำใจ
โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้นะพี่นะ
ใช้ได้เลยครับ มาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากอีแตนด้วยครับพี่สัน อีแตนสวยๆเลยนะครับ รีบๆเลยนะ FC ตัวนี้แตนใหม่นะ สโลลูกเบลเลอร์เลยพี่สันดูดิ เห็นป่ะเห็นสโลป่ะ
โอ้
สโลลูกใหญ่ๆเลยนะครับ
ครับ สี่หน้าสี่
4 turn 4เป็น8
เอาลอย มีสโลนะครับ
ครับ
มีทะเบียนไหมพี่นะ
ตัวนี้ไม่มีทะเบียนนะครับอีแตนเกษตรนะครับหัว
ทะเบียน
PDK นะครับพี่สันรถอีแตนใหม่นะเนี่ย เครื่องสวยด้วยนี่
อ่า
RT 100นะครับตัวนี้อยู่ที่110,000นะครับพี่สัน
400 110,000 บาท
ครับต้องติดตามในช่องของพี่สันนะครับลดทันทีนะครับเหลืออยู่ที่ 150,000 บาท จัดได้เลย ตัวนี้แตนสโลเหมือนกันยาว9ศอกตัวนี้มีทะเบียนนะพี่สันยังอยู่
คันนี้มีทะเบียนเหรอ
ตัวนี้ยังอยู่ครับตัวนี้ยังอยู่นะครับมาพร้อมกับเครื่องยันมา115เจ้าโลกนะครับ
ครับผม
ตัวนี้อยู่ที่110,000 บาท 110,000 บาทนะครับลด
110,000 บาท
ครับเหลืออยู่ 150,000
ราคาเท่ากันเลยคันนี้
ครับเท่ากันเลยครับ
แต่คันนี้ มีคอกนะอันนี้ไม่มีคอก
ตัวนี้เป็นพื้นเรียบนะครับยาว9ศอก
แต่คันนี้มีคอก
ครับผม
คันนี้
ตัวนี้จะเป็นอีแตน4สูบนะครับมีสโลทุกคันตัวนี้ยาว7ศอกนะครับตัวนี้พี่ชายให้ 65,000
65,000เครื่องสี่สูบของ
4 สูบครับของอีซูซุนะครับตัวนี้แตนชัยภูมิยังมาอีกแล้วครับพี่สัน
ใช่ภูมิมันเก่าไปแล้วนะ
ไปแล้วครับชัยภูมิดำตัวนั้นไปแล้ว
อันนี้ใหม่อันนี้ไม่ดำ
นะครับตัวนี้ไม่ดำครับผม
ตัวนี้ไม่ดำ
ตัวนี้ เฉพาะตัวพี่ชายเอา 80,000 ก็แล้วกัน
ไม่รวมเครื่อง
ไม่รวมเครื่องนะครับ
เป็น แผ่นเพลาลอย
ครับพอลอย
มีสโลพี่
มีสโลพร้อมเลยครับ
มีสโลนะครับ
สโลคัสซีสวยนะครับยางสวยด้วยนะครับเพลาลอยนะครับ
คาซีนาสี่
ตัวนี้พี่ชายให้ 80,000 มาเอาได้เลยนะครับ ครับ
อ่า มีอะไรขายพี่
สวยๆเลย สัญลักษณ์ครับพี่สันรถไฟแดงเลยนะครับ
นี่ไฟแดง
ไฟแดงไฟงามนะครับ
ไฟแดงไทรงามกำแพงเพชรนะครับ
ครับผม
ช่วงนี้จะร้อนๆหน่อย
ครับผม ยังไงพี่ชัยก็ฝากช่องรถไถคนจนไว้ด้วยนะครับ
อ่าฝากช่องรถไถคนจนเนี่ยพี่
ไงพี่ชัยก็ฝากช่องรถไถคนจนด้วยนะครับ
เขาก็จะอัปเดตตลอดเพราะว่า
ครับครับผมวันนี้ก็พี่ชัยก็ดีใจนะครับพี่สันมาเยี่ยมและพี่เอมาเยี่ยมนะครับพี่ชัยก็ดีใจนะครับ
พี่เขาเป็นเจ้าของร้าน
ครับผม
มีอะไรมาใหม่ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาอะไรมาลงอีกนะพี่
พรุ่งนี้มีเครื่องลงเป็น100ตัวเลยนะครับ FC
พรุ่งนี้มีเครื่องมาลงอีก
เป็นร้อยกว่าตัวนะครับผมเครื่องอย่างเดียวเลยนะครับ เนี่ยวันนี้ก็จัดส่งอีกแล้วนะครับ
อันนี้ส่งที่ไหนพี่
ตัวนี้ส่งอยู่ใกล้ๆบ้านนี้นะครับ
ลุงเพชร
ลุงเพชรกับยันมา115เจ้าโลกนะครับ ไงพี่ชัยก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวขึ้นอันนี้เลย
จัดเลยวันนี้จัดส่งทั้งวัน สวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับ
แข็งแรงดีป่ะ
แข็งแรงดีพ่อพี่ชัยพ่อพี่ชัยนะครับ
จะส่ง โอเคครับเราจะหมดตอนนี้แล้วนะพี่ครับ
ครับหมดเท่านี้แหละครับ
เดี๋ยวคอยดูในช่องของพี่ชัยรถไถคนจนว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรมาลงนะครับ
ครับผมครับผม
ก็ 94773 934นะครับ จากก็แถวสี่แยกไฟแดงไทรงาม โอเคครับไงก็ วิดีโอ ชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้ไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ